สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Toyota vios นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับ หลังจากทำดอกกุญแจนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจสองดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับ เสียบกุญแจครับ อ่า on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ ไม่ติดนะครับ อ่า ไม่ติดนะครับ ไม่ติด สังเกตไฟสีแดงที่กระพริบตรงขอบกระจกนะครับ ดวงสีแดงนี่คือไฟสัญญาณ immobilizer นะครับ ถ้ากุญแจรถสตาร์ทไม่ได้นะครับ ไฟสีแดงจะกระพริบไม่ดับนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ รีเซ็ตระบบ Immo ใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ในดอกกุญแจทั้งสองดอกนี้นะครับ จะมีเม็ดชิปฝังข้างในรีโมทนะครับ สามารถสตาร์ทติดทั้งคู่นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on นะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เป็นระบบเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวรถนะครับ ดับเครื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถโตโยต้านะครับทำกุญแจหายนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ อันนี้โปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ